สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นุกไปรับโกโก้กลับมาบ้านแล้วนะคะ โกโก้ก็ยังยังเจ็บแผลอยู่นะคะ ยังเขายืนได้ไม่นานนะคะ ยืนได้แป๊บหนึ่งเพราะว่าอาการเจ็บแผลนะคะ ยังเจ็บอยู่มากนะคะ ก็คงจะเหมือนคนนะคะ ถ้าผ่าตัดก็ต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะคะ กว่าที่เขาจะเคลื่อนเอ่อเคลื่อนไหวตัวแบบสะดวกนะคะ <coughs> ได้โกโก้กลับมาถึงบ้านแล้วนุกก็ ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เมตตาให้โกโก้ ได้รักษาได้กลับบ้านนะคะ ขอบพระคุณที่ช่วยเหลือโกโก้มานะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะกราบขอบพระคุณแม่เกียงที่ช่วยแชร์ให้โกโก้ได้รับความช่วยเหลือนะคะ ขอบพระคุณแม่มากค่ะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แม่เกียงช่องปังปอนลูกแม่เกียงค่ะ แล้วก็ช่องคุณยายชื่อพี่เมฆ ได้แชร์ให้โกโก้เช่นกันนกก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณยายขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็โกโก้ก็ต้องกลับมารักพักฟื้นที่บ้านนะคะ ค่าใช้จ่ายวันนี้ก็อยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสามสิบ นะคะ ซึ่งมีเหลือบางส่วนนุกก็ได้ซื้ออาหารเปียกมาไว้ให้โกโก้ แล้วก็ได้ซื้อยา ซื้อยาไอ ให้แมวเด็กลูกแมวกับแม่ลูกอ่อนด้วยนะคะ มันจะเป็นสเปรย์ออร์แกนิกที่สกัดจากใบ ใบน้อยหนานะคะ ฉีดให้เขา เพื่อที่จะไล่ตัวเห็บไม่ใช่เห็บตัวหมัดนะคะ ตัวหมัด ให้ลูกแมวนะคะ ตัวหมัดให้ลูกแมวแล้วก็แม่เขานะคะ แล้วก็ได้ซื้อยาหยอดตาให้ลูกแมว มีตัวหนึ่งที่ตาเขาอักเสบเนี่ยค่ะ ยาหยอดตาแล้วก็สเปรย์แล้วก็ยาของโกโก้ มีลูกแมวของแม่ลูกอ่อนนะคะ ตัวหนึ่งตาเขาจะเป็นจะเป็นขี้ตานะคะ จะเป็นตาเหมือนอักเสบนุกก็เลยเอายากับคุณหมอมาให้น้องเลยนะคะเนี่ยค่ะ ยังไงนุกก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ความห่วงใยที่ห่วงใยโกโก้ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนาเดินทางไปไหนใกล้ๆก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ